สวัสดีค่ะ โบค่ะที่ปรึกษาการขายบริษัทศรีรุ่งคาร์เซ็นเตอร์จำกัดนะคะ วันนี้นะคะโบก็มีรถเข้าใหม่สวยๆเลยนะคะ อยากจะมาฝากแฟนเพจทุกท่านกันนะคะ เพราะว่าวันนี้นะคะโบมาพร้อมกับ Isuzu D-Max X Series นะคะ Isuzu นะคะ ชื่อนี้นะคะการันตีถึงคุณภาพของรถปิกอัพคุณภาพเบอร์ต้นๆของไทยเลยนะคะ หลายๆท่านก็อยากจะทราบกันแล้วนะคะว่า Isuzu D-Max X Series สองคันที่โบเอามาฝากในวันนี้นะคะ จะมีความโดดเด่นและความสวยงามกันแค่ไหนนะคะ โบจะพาเริ่มต้นกันที่ คันนี้เลยค่ะ Isuzu D-Max X Series สองจุดห้า วี จี เอส แซด นะคะสำหรับคันนี้นะคะเป็นตัว D-Max หรือเรียกว่าตัวเตี้ยนั่นเองนะคะ คันนี้นะคะสะท้อนความร้อนแรงของรุ่น Isuzu ด้วยตัวอักษรสีแดงนะคะ แบบนี้เลยให้มาเท่ๆแบบนี้เลยนะคะ พร้อมกับกระจังหน้าโครเมียมนะคะ ซึ่งตัดกับตัวอักษรให้ดูโดดเด่นมากๆเลยนะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะ Isuzu D-Max X Series เขาก็จะเล่นลวดลายนะคะ สติกเกอร์ที่ฝากระโปรงด้านหน้ามา และก็ด้านท้ายฝากระบะมานะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะมีชุดแต่งสเกิร์ตนะคะ เพิ่มความเร้าใจกันถึง สามร้อยหกสิบ องศากันเลยทีเดียวนะคะ เพราะว่าให้ชุดแต่งสเกิร์ตมารอบคันเลยนะคะ สวยแค่ไหนนั้นนะคะ เดี๋ยวเราพาชมรอบตัวรถพร้อมๆกันค่ะสำหรับรุ่นนี้นะคะที่โดดเด่นไม่แพ้จากรุ่นอื่นเลยนะคะ ซึ่งรุ่นนี้นะคะมาพร้อมกับไฟ Super Daylight นะคะ เป็นรุ่นแรกๆเลยนะคะสำหรับอ่า Isuzu D-Max นะคะที่ให้ไฟ Super Daylight มาสำหรับรุ่นนี้นะคะมาพร้อมกับไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์แบบนี้เลยนะคะ เพิ่มความส่องสว่างในตอนกลางคืนค่ะ และรุ่นนี้นะคะโดดเด่นสุดๆเลยนะคะ โบมี ล้อแม็กแต่งมาให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปชมข้างๆกันค่ะสำหรับรุ่นนี้นะคะล้อแม็กแต่งเป็นแม็กแต่ง ที อี สามเจ็ด นะคะ ซึ่งตัดกับตัวรถมาได้อย่างลงตัวเลยนะคะ สีออกน้ำตาลทองแบบนี้นะคะดูเท่และโดดเด่นมากๆเลยนะคะ กระจกมองข้างของเขาก็จะเป็นกระจกมองข้างแบบปรับไฟฟ้านะคะ ซึ่งให้หลอดไฟเลี้ยวมาที่ด้านข้างของกระจกมองข้างแบบนี้นะคะ และตัว Space Cab นะคะ นั่นก็คือแจ้งแสดงรุ่นว่ารุ่นนี้นะคะเป็น Space Cab ที่สามารถเปิดแคปได้นั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราไปต่อกันที่ด้านท้ายรถกันนะคะ Isuzu D-Max X Series จะมีสติกเกอร์ที่ด้านหลังแบบนี้นะคะ มาพร้อมกับตัวอักษร Isuzu D-Max นะคะ X Series ดี ดี ไอ วี จี เอส แบบนี้นะคะ ซึ่งรุ่นนี้นะคะ ทำไฟท้ายมานะคะ ออกแบบไฟท้ายมาได้อย่างโฉบเฉี่ยวมากๆ นั่นก็คือไฟท้ายของเขาจะเป็นไฟท้ายแบบหลอด แอล อี ดี นะคะ เพิ่มความชัดเจนเมื่อคุณอยู่บนท้องถนนมากยิ่งขึ้นค่ะ เดี๋ยวไปชมออปชั่นภายในกันนะคะ และความโดดเด่นของ Isuzu X Series นะคะ อย่างที่แจ้งไปเลยนะคะ เขาจะออกแบบมาในโทนสีดำแดงนั่นเองนะคะ และขอบอกไว้เลยค่ะว่ารุ่นนี้นะคะ เครื่องเสียงไม่แพ้รุ่นอื่นๆเลยนะคะ เพราะว่ารุ่นนี้ให้เครื่องเสียงมาแบบสองดินนะคะ สามารถฟังวิทยุ เอฟ เอ็ม ซี ดี ได้นะคะ และสามารถ Bluetooth ได้ด้วยนะคะ นอกจากนั้นนะคะยังสามารถเชื่อมต่อกับ ยู เอส บี และ เอ ยู เอ็กซ์ ได้ด้วยค่ะ นอกจากนั้นนะคะ ใครที่ชอบฟังเพลงในระหว่างขับขี่ยานยนต์นะคะ ในระหว่างขับขี่ใช้งานนะคะ ชอบฟังเพลง บอกไว้เลยค่ะว่า Isuzu D-Max X Series ตอบโจทย์คุณมากๆ เพราะว่า X Series จะมีระบบ Light Surround Sound นะคะ ด้วยความโฉบเฉี่ยวภายในและภายนอกนะคะ บอกไว้เลยว่า X Series ตอบโจทย์วัยรุ่นคนรุ่นใหม่มากๆเลยนะคะ และบอกไว้เลยนะคะว่ารุ่นนี้ประหยัดน้ำมันมากๆค่ะ คันนี้เป็นเกียร์แบบ ห้า สปีดแบบนี้นะคะ เดี๋ยวโบจะขอไปทดลองนั่งที่เบาะหลังให้ชมนะคะ ว่ารุ่นนี้กว้างเทียบกับรุ่นอื่นได้หรือเปล่านะคะ ขึ้นลงง่ายใช้งานสะดวกนะคะ ด้วยระบบ Space Cab นะคะ สามารถเปิดแคปหลังได้แบบนี้นะคะ นอกจากนั้นนะคะ ความกว้างของเขานะคะ ภายในเบาะแคปบอกไว้เลยว่ากว้างมากๆนะคะ ทั้งตัวเบาะเองนะคะ ความยาวความกว้างนี่คือนั่งได้จุใจมากๆเลยนะคะ ถ้าเป็นผู้หญิงตัวขนาดโบนะคะ ก็จะนั่งได้ถึง สี่ คนกันเลยทีเดียวนะคะ ไม่แออัดแน่นอนค่ะ เดี๋ยวอีกสักครู่นะคะ โบจะพาไปชมเครื่องยนต์ แต่เราจะแวะชมเม็ดอาร์ตและขอบประตูกันก่อนนะคะ ว่าคันนี้เคยผ่านการทำสีมาหรือเปล่านะคะ ชมภายนอกและภายในกันไปแล้วนะคะ จุดหนึ่งเลยที่โบอยากจะให้แฟนเพจทุกท่านได้ดูนะคะ เพื่อการันตีว่าคันนี้ไม่มีประวัติพลิกคว่ำจมน้ำหรือว่าชนหนักมาแน่นอน นั่นก็คือเม็ดอาร์ตภายในนะคะ สามารถแกะดูได้แบบเรียวๆแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวโบจะใช้มือลูบทดลองตะเข็บนะคะ เม็ดอาร์ตเรียงตัวสวยนะคะ แล้วก็ตะเข็บตรงแนวเลย ใช้มือลูบไม่บาดมือแน่นอน เพราะว่าไม่เคยผ่านการทำสีมาแน่นอนนะคะ อันนี้บริษัทศรีรุ่งคาร์เซ็นเตอร์จำกัด warranty ให้เลยค่ะ เดี๋ยวเราไปต่อกันที่ห้องเครื่องนะคะ ท่านผู้หญิงตัวเล็กๆนะคะ สามารถใช้งานง่ายสะดวกแน่นอนค่ะ เพียงคุณเปิดฝากระโปรงขึ้นมานะคะ คุณก็ใช้มือเดียวดีดขึ้นได้เลย เพราะว่าคันนี้มีโช้คค้ำฝากระโปรงมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาชมกันที่ความสวยของคันนี้กันเลยค่ะ คานหน้านะคะ คานหน้าจะเป็นคานหน้าเดิมๆนะคะ และคานข้างเดิมแน่นอนค่ะ ไม่เคยมีประวัติผ่านการทำสีนะคะ คันนี้นะคะ ให้เครื่องยนต์มาที่เครื่องยนต์ดีเซล สองจุดห้า ลิตร สองพันห้าร้อย ซีซี นะคะ เป็น วี จี เอส Turbo ให้กำลังแรงม้าสูงสุดถึง หนึ่งร้อยสามสิบหก แรงม้านั่นเองนะคะ วี จี เอส Turbo ทั้งแรงและประหยัดน้ำมันมากๆเลยนะคะ ให้แรงม้ามาสูงมาก สูงถึง หนึ่งร้อยสามสิบหก แรงม้านั่นเองนะคะ นอกจากนั้นนะคะ เครื่องยนต์ของเขายังเป็นเครื่องยนต์ดีเซล Common Rail Direct Injection นะคะ เพื่อเพิ่มความประหยัดน้ำมันมากๆ มาพร้อมกับอินเตอร์คูลเลอร์ที่ระบายความร้อนได้ดีมากๆเลยนะคะ คันถัดไปก็สวยเด่นไม่แพ้กับคันนี้แน่นอนค่ะ ไปต่อกันที่คันถัดไปเลยค่ะ สำหรับ Isuzu D-Max X Series สองจุดห้า วี จี เอส Z คันนี้นะคะ เป็นรถรุ่นปี สองพันสิบสี่ ค่ะ มาพร้อมกับกระจังหน้าแบบ Dark Grey นะคะ เพิ่มความเร้าใจด้วยตัวอักษรสีแดงของ Isuzu แบบนี้นะคะสำหรับรุ่นนี้ก็เช่นเดียวกับตัวเตี้ยที่ผ่านมานะคะสำหรับคันเมื่อสักครู่นะคะ คันนี้มีชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันให้มาแบบ สามร้อยหกสิบ องศากันเลยทีเดียวนะคะสำหรับรุ่นนี้นอกจากนั้นนะคะเขาก็ยังจะมีสติกเกอร์คาดหน้าที่ฝากระโปรงหน้า และคาดด้านหลังที่ฝาท้ายด้านหลังนั่นเองค่ะ เพื่อเน้นชัดว่ารุ่นนี้คือ Isuzu D-Max X Series นั่นเองนะคะ สำหรับรุ่นนี้มาพร้อมกับไฟ Super Daylight เช่นเดิมนะคะ เพื่อเป็นไฟ Super Daylight ในตอนกลางวัน และเป็นไฟหรี่ในตอนกลางคืนนั่นเองค่ะทำงานร่วมกับไฟหน้าแบบไฟหน้าโปรเจคเตอร์ เพิ่มความส่องสว่างในตอนกลางคืนมากยิ่งขึ้นค่ะ เรามาดูกันที่แม็กแต่งคันนี้กันนะคะ เป็นแม็กแต่งยางซิ่งนะคะ ให้ขอบ สิบแปด ใหญ่ๆ เท่ๆ แบบนี้เลยนะคะ แต่งมาได้อย่างลงตัวเหมาะกับตัวสูงมากๆเลยนะคะ ที่กระจกมองข้างของเขาจะเป็นกระจกมองข้างแบบโครเมียมนะคะ แล้วก็จะมีไฟเลี้ยวมาให้ที่กระจกมองข้างแบบนี้เลยนะคะ สามารถปรับไฟฟ้าได้นะคะ โดยที่ใช้งานได้ง่ายๆ สะดวกสะดวกเลยนะคะ เพียงคุณกดปุ่มเท่านั้นเอง และตัวอักษรของ Isuzu D-Max X Series นะคะ Highlander ของเขาก็จะให้แสดงรุ่นรถว่า Highlander คือตัวยกสูงนั่นเองค่ะ ให้มาด้วยตัวอักษรสีแดง เพิ่มความโดดเด่นมากๆเลยนะคะสำหรับรุ่นนี้มือเปิดก็จะเป็นมือเปิดแบบโครเมียมนะคะ เป็นมือเปิดแบบโครเมียม และรุ่นนี้เป็นตัวยกสูงก็จะมีบันไดข้างมาให้แบบนี้นะคะ เพื่อเพิ่มความสะดวกสบายในยามขึ้นลงนะคะ นอกจากนั้นรุ่นนี้นะคะยังมี กันสาดมาให้แล้วประตูทั้งสี่บานนะคะ ไม่ว่าจะเป็นด้านหน้าหรือว่าประตูแคปนั่นเองค่ะ และคันนี้ก็เป็นสเปคแคปเช่นเดียวกันนะคะ เดี๋ยวโบแวะให้ชมเม็ดอาร์ตกันก่อนเลยนะคะ เดี๋ยวแกะให้ชมเม็ดอาร์ตแบบ real ๆเลยนะคะ เพื่อ warranty ว่าคันนี้ไม่เคยมีประวัติพลิกคว่ำจมน้ำหรือว่าชนหนัก และไม่เคยผ่านการทำสีแน่นอนนะคะ สำหรับรุ่นนี้เม็ดอาร์ตเรียงตัวสวยนะคะ ใช้มือลูบแล้วตะเข็บตรงแนวไม่บาดมือเช่นกันค่ะ โบยังมี warranty ให้นะคะว่ารถคันนี้ไม่เคยมีประวัติพลิกคว่ำจมน้ำหรือว่าชนหนักมาแน่นอนค่ะ เดี๋ยวเราไปต่อกันที่ด้านข้างและด้านท้ายรถกันดีกว่านะคะ มาต่อความเท่กันที่ด้านข้างรถกันเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะมี roll bar ด้านหลังมาให้แบบนี้นะคะ เหมาะกับตัวสูงมากๆเลยนะคะ นอกจากนั้นนะคะเขายังมีไฟเบรกดวงที่สามมาให้ที่ด้านบนแล้วเรียบร้อยเลยนะคะสำหรับคันนี้จะมีสติกเกอร์ติดมานิดหน่อยนะคะ อันนี้คือเดิมรับเข้าเลยนะ ส่วนใครนะคะที่ต้องการแบบเดิมกว่านี้ก็คือถ้าไม่ต้องการสติกเกอร์แจ้งได้เลยนะคะ เดี๋ยวจัดการให้ค่ะสำหรับรุ่นนี้นะคะที่ด้านท้ายของเขาก็จะมีสติกเกอร์แสดงสัญลักษณ์นะคะ แสดงว่าเขาเป็น Isuzu D-Max X Series นั่นก็คือจะมีสติกเกอร์คาดมาให้แบบนี้ที่ฝาท้ายเลยนะคะ มือเปิดเช่นเดียวกับมือเปิดประตูนะคะ ก็จะเป็นมือเปิดแบบครอบโครเมียมมาให้ค่ะ และสำหรับคันนี้นะคะ มีกล้องมองหลังมาให้ด้วยนะคะ ส่วนตัวอักษรของเขานะคะ Isuzu D-Max นะคะ X Series ดี ดี ไอ วี จี เอส อยู่ครบเลยนะคะ นอกจากนั้นแล้วนะคะ เพิ่มความสะดวกสบายด้วยกันชนท้ายอีกเช่นกันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูภายในกันนะคะว่าภายในออปชันเขาจะต่างจากตัวเตี้ยมากน้อยแค่ไหนนะคะ ไปเลยค่ะ ซึ่งรุ่นนี้นะคะให้กุญแจมาแบบกุญแจรีโมทนะคะ ซึ่งทำการสตาร์ทด้วยการบิดสตาร์ทนั่นเองนะคะ ไม่ต้องลำบากไปถอดเสียบกุญแจอะไรให้มันวุ่นวายเลยนะคะ คุณสามารถนำกุญแจนะคะ วางไว้ในรถนะคะ หรือว่าจะอยู่ในกระเป๋ากางเกง หรือกระเป๋าเสื้อได้เลยนะคะ แล้วก็สามารถบิดสตาร์ทได้เลยนะคะ นอกจากนั้นแล้วนะคะ รุ่นนี้นะคะเครื่องเสียงของเขานะคะ บอกไว้เลยว่าจัดเต็มมาก เพราะว่าเป็นหน้าจอทัชสกรีนขนาดใหญ่ถึง เจ็ด นิ้วกันเลยทีเดียวนะคะ และสามารถ Bluetooth ได้ด้วยนะคะ นอกจากนั้นแล้วนะคะเขาก็ยังสามารถเชื่อมต่อ AUX แล้วก็ ยู เอส บี ได้ด้วยนะคะ นอกจากนั้นแล้วนะคะ ระบบเครื่องเสียงของ X Series นะคะ บอกไว้เลยว่าไม่แพ้รุ่นอื่นเลย เพราะว่าอย่างที่แจ้งไปนะคะว่าคันนี้นะคะมีระบบ Light Surround Sound นะคะ ใครชอบฟังเพลงห้ามพลาดกับ Isuzu D-Max X Series โดยเด็ดขาดเลยนะคะ เพราะว่าจัดระบบ Light Surround Sound มาแล้วเรียบร้อยเลยนะคะ เพิ่มความโดดเด่นมากๆเลยนะคะสำหรับภายในด้วยโทนสีดำแดงนะคะดำแดงมาเลย และพวงมาลัยของเขานะคะ ก็เป็นพวงมาลัยหนังเย็บตะเข็บด้วยด้ายสีแดงนะคะ และที่สำคัญเลยตัวอักษร Isuzu ของเขานะคะ ก็เป็นตัวอักษรสีแดงนะคะ ให้มาด้วยความเท่แบบนี้เลยนะคะ และสำหรับรุ่นนี้นะคะก็จะมีที่เก็บแว่นตามาให้หนึ่งช่องนะคะ และไฟส่องแผนที่มาให้อีก สองดวงนะคะที่ด้านหน้า และไฟส่องสว่างที่ด้านหลังของเก๋งนะคะ อีกหนึ่งดวงนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตไปนั่งที่ด้านหลังแคปนะคะ เพื่อให้แฟนเพจทุกท่านได้ดูกันนะคะ ว่าคันนี้กว้างหรือเปล่านะคะ อย่างที่แจ้งไปนะคะว่า Isuzu D-Max X Series คันนี้เป็น Space Cab นะคะ ใช้งานได้สะดวกเปิดแคปได้นะคะ ขึ้นลงก็ง่ายสะดวกมากๆเลยนะคะ และคันนี้เป็นระบบ Central Lock นะคะ รถยุคใหม่นะคะ จะต้องเป็นระบบ Central Lock แล้วนะคะ เพื่อเพิ่มความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนะคะ เดี๋ยวโบพาไปต่อกันที่ห้องเครื่องกันนะ ว่าคันนี้ห้องเครื่องสวยหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ มาดูกันที่ห้องเครื่องกันเลยนะคะ เปิดชมไปพร้อมๆกันเลยค่ะ สำหรับคันนี้นะคะ ให้ขุมพลังดีเซล สองจุดห้า ลิตร สองพันห้าร้อย ซีซี ค่ะ วี จี เอส Turbo ให้กำลังแรงม้าสูงสุดถึง หนึ่งร้อยสามสิบหก แรงม้านะคะ คันนี้นะคะเป็นเครื่องยนต์แบบดีเซล common rail Direct Injection นะคะ สี่ สูบ สิบหก วาล์ว Turbo วี จี เอส Intercooler นะคะ ระบายความร้อนได้ง่ายยิ่งขึ้นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันที่คานหน้ากันนะคะ คานหน้าสวยเลยนะคะ ตรงแนวเลยนะคะ และเมื่อซูมมาที่น็อตนะคะ บอกไว้เลยว่าน็อตไม่เคยขยับเลยนะคะ ออกจากโรงงานมาไม่เคยมีประวัติผ่านการทำสีหรือว่าชนหนักแน่นอน สังเกตที่หัวน็อตได้เลยนะคะ และตัวแผ่นเพจของเขาเองนะคะ ยังมีจุด mark หลงเหลืออยู่นะคะ มีจุด mark คิว ซี หลงเหลืออยู่ ใช้มือลูบไปแล้วนะคะ เรียบแน่นอนค่ะ เพราะว่าไม่เคยผ่านการชนหนักมาแน่นอนเลยนะคะ ที่คานด้านข้างนะคะน็อตสวยนะคะ ฝากระโปรงนะคะน็อตสวยนะคะ ซิลิโคนเดิมๆนะคะ จิ้มลงไปแล้วนะคะ ต้องเป็นรอยนะคะ ต้องเป็นรอยแบบนี้นะคะ ที่แผ่นกันความร้อนก็ยังเป็นแผ่นเดิมๆ เดิมจากโรงงานเลยนะคะ บอกไว้เลยว่าคันนี้ประวัติมาสวยแน่นอนค่ะ ไม่เคยมีประวัติพลิกคว่ำจมน้ำหรือว่าชนหนักมาแน่นอนเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาต่อกันที่ราคาเลยนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตปิดฝากระโปรงให้ชมความสวยกันก่อนนะคะ พร้อมที่จะฟังราคาที่สุดแสนจะสบายกระเป๋ากันหรือยังคะสำหรับคันนี้นะคะ Isuzu D-Max X Series สองจุดห้า วี จี เอส Z Highlander คันนี้นะคะ ปี สองพันสิบสี่ ราคาเพียง ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ สำหรับคุณลูกค้าที่มีประวัติเครดิตดี สามารถฟรีดาวน์ไปได้เลยนะคะ และค่างวดเบาๆจิ๊บๆค่ะ เริ่มต้นกันที่ เจ็ดพันหนึ่งร้อย บาทเท่านั้นเองนะคะ เดี๋ยวเราไปฟังราคากันที่ตัวเตี้ยกันนะคะ ว่าราคาเท่าไหร่นะคะ และสำหรับคันนี้นะคะ Isuzu D-Max X Series สองจุดห้า วี จี เอส Z รุ่นปี สองพันสิบห้า นะคะ ราคาเพียง ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ และค่างวดนะคะ เริ่มต้นที่ หกพันหกร้อย บาทเท่านั้นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาแจ้งกันก่อนนะคะ ว่ามีอาชีพไหนที่สามารถออกได้บ้างนะคะ ออกได้ทุกอาชีพนะคะ ไม่ว่าคุณจะทำอาชีพค้าขายพนักงานบริษัท หรือว่าเกษตรกรนะคะ และวันนี้นะคะโบมีบริการทำสัญญานอกสถานที่นะคะ เพียงคุณจองรถนะคะ และส่งเอกสารผ่านทางช่องแชทมาก่อนนะคะ รอทำสัญญาที่บ้านได้เลยนะคะ อนุมัติงานภายใน สาม วันทำการเท่านั้นค่ะ หลังจากอนุมัติงานแล้วโบจัดส่งรถให้ถึงหน้าบ้านกันเลยทีเดียวค่ะ และนอกจากนั้นนะคะเรายังมี warranty หรือว่ารับประกันหลังการขายให้ด้วยนะคะ เรารับประกันให้ทั้งเครื่องยนต์และเกียร์นะคะ และนอกจากนั้นเรามี warranty ให้ด้วยค่ะว่ารถของบริษัทศรีรุ่งคาร์เซ็นเตอร์จำกัดนะคะ ไม่มีประวัติพลิกคว่ำจมน้ำหรือว่าชนหนักมาแน่นอนค่ะ ส่วนวันนี้นะคะสำหรับคุณลูกค้าเครดิตดีฟรีดาวน์ไปได้เลยนะคะ และเรามีโปรโมชั่นดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์นาน สิบสอง เดือนให้สำหรับค่างวด Space Cab นะคะ เมื่อใช้โปรดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์นาน สิบสอง เดือนนะคะ ค่างวดเริ่มต้นที่ หกพันหกร้อย บาท ส่วนตัว Highlander นะคะ X Series Highlander ค่างวดนะคะ เมื่อใช้โปรโมชั่นดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สิบสอง เดือน ค่างวดเริ่มต้นเพียง เจ็ดพันหนึ่งร้อย บาท เลือกได้เลยนะคะ ขอบอกเลยค่ะว่าเด็ดสุดทั้งสองคันเลยนะคะ เลือกได้เลยค่ะว่าจะรับคันไหนไปขับไปขี่ไปใช้งานนะคะ ส่วนวันนี้นะคะ ใครที่อยากติดต่อนะคะ จับจองเป็นเจ้าของรถทั้งสองคันนี้นะคะ ติดต่อที่เบอร์โบได้เลยนะคะ โดยตรง ศูนย์ เก้า สอง สี่ เก้า เก้า สี่ เก้า แปด เจ็ด ค่ะ หรือแฟนเพจ Facebook ของเรานะคะ รถยนต์มือสองศรีรุ่งคาร์เซ็นเตอร์ค่ะ หรือที่นี่นะคะช่องทาง YouTube Channel ศรีรุ่งคาร์เซ็นเตอร์ วันนี้โบและรถ Isuzu D-Max X Series สวยๆ ทั้งสองคัน ขอลาแฟนเพจทุกท่านไปก่อน วันนี้สวัสดีค่ะ
สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดติดตามข่าวสารกันนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ศรีรุ่งคาร์เซ็นเตอร์กันด้วยนะคะ